สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วัฒนายนค่ะ วันนี้เป็น เอ่อช่วงแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะคะ วันนี้เราจึงถือโอกาสมาออกเยี่ยมบ้านลูกค้าใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ เอ๊ะวันนี้เราจะไปที่ไหนกันดีเนาะ
เราจะไปร้านไก่ย่างหนองคายดีไหมคะ
อ๋อเออเออพอดีพอดีบ้านแกอยู่แถวแถวนี้แหละใกล้ๆอยู่ในบริเวณชุมแพเราจะได้ไปเยี่ยมลูกค้าด้วยถือโอกาสไปเยี่ยมลูกค้า
อ๋อ ค่ะ เราจะไปโดยใช้รถ
อ๋อ
คันนี้ของเราค่ะ
K LION รุ่นไหนรุ่นไหนคะ
รุ่นนี้เป็นรุ่น Jungle Max ค่ะ เราจะใช้รถคันนี้เดินทางเพื่อไป
อ๋อ
เยี่ยมบ้านลูกค้านะคะ
อ๋อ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 มันจะนั่งได้กี่คนคะเนี่ย
เราจะลองทดสอบนั่งสามสามท่าน ดูว่า
อืม
มันจะคล่องตัวขนาดไหน
อืม
ค่ะ
โอเคโอเคถ้างั้นเราไปกันนะคะ
เดี๋ยว เราไปกันเลยนะคะ
จ้า โอเคเอ้ยคุณน้อย
ไปเลยค่ะ
รถรุ่นนี้มันบรรทุกเราได้ไหมเนี่ย
น้ำหนักตัวรถคันนี้อยู่ที่ร้อยเก้าสิบนะคะ แต่ว่าเขาให้บรรทุกเราหนึ่งร้อยกิโลนะคะ
อ๋อโอ
แล้วเราจะลองมาดูกั้น คุณแม่น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ประมาณหกสิบห้าจ้ะ
หกสิบห้า ส่วนหนูอ่าน้ำหนักอยู่ที่สี่สิบห้านะคะ
อืม
ห้าสิบห้าครับ
คุณ
อ
ห้าสิบห้า โอ้โห
ื
รวมแล้วร้อยกว่า
ม โอ้ไหวไหมเนี่ย
ร้อยห้าสิบห้า ร้อยหกสิบ
อ่าลองดู
ลองดูค่ะว่าจะไหวไหม
ลองดู
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โห คล่องตัวมากค่ะ
ไว้สุดก่อน จากบ้านไป ซื้อยัง มะขาม มะขาม
สมาฮอดบ้าน
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะตอนนี้เรามาถึงร้าน
สวัสดีค่ะ
อ่า
หนองคายไก่ย่าง
หนองคายแล้วนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ชาวอำเภอชุมแพรู้จักนะคะ รู้จักกันมานานแล้วนะคะ อ่า เมื่อนี้เขามารู้จักกับคุณพี่ต้อย ซึ่งคุณพี่ต้อยได้เฮ็ด อ่ากับข้าวหลายอย่าง
ค่ะ
แล้วเมนูเด็ดที่คุณพี่ต้อยอยากแนะนำเมื่อนี้คือเมนูใดคะ
ค่ะ ก็มีส้มตำไก่ย่าง มีลาบหมูลาบเนื้อค่ะ มีอ่อมขาลาย มีต้มเนื้อค่ะ
แล้วในภาวะที่ไวรัสโคโรนาแพร่ระบาดแบบนี้เขามีหนทางในการ ส่งลูกค้าแบบใดเขาเขาโทรมาสั่งได้บ่หรือจากฟู้ดแพนด้าได้บ่คะ
อันตอนนี้ก็คือมีคือมาโทรมาสั่งก่อนก็ได้ค่ะโทรสั่งแล้วก็คือมารับได้เลยค่ะเพราะว่า
ลูกค้าประจำเนาะ
ค่ะค่ะ
แล้ว เอ่อขายของหลายอย่างขนาดนี้เวลาไปตลาดนี่ใช้ยานพาหนะอันใดไปคะ
ตอนนี้ก็ใช้รถไฟฟ้าค่ะ
ใช้รถไฟฟ้ายี่ห้อใดคะ
ยี่ห้อใดเนาะเนี่ย
ยี่ห้อ K LION ค่ะ
โอ้ใส่ยี่ห้อ K LION
ค่ะ
รุ่นใดคะ
รุ่นจังเกิลค่ะ
โอ้ใส่
อ๋อจำ
ค่ะ
รุ่นจังเกิลเพื่อไปซื้อของที่
ได้แล้วได้แล้ว
ค่ะ
เยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อไปซื้อ
ได้ดีค่ะจุจุของได้หลายค่ะ
อ๋อ
ค่ะบรรทุกได้หลาย
อ๋อ ตั้งแต่ซื้อมานี่ท่านได้มีปัญหาข้อปัญหาอหย่างใช่ไหมคะ
ยังยังเลยค่ะใช้ดีอยู่ค่ะ
อ๋อได้เปลี่ยนแบตอหย่างจะเชื่อยัง
จ้ะ ยังค่ะยังบ่มีปัญหาค่ะ
เคยอยู่
ซื้อมาโดนปันใดแล้วคะ
อืมได้ห้าหกเดือนแล้วค่ะ
อ๋อยังบ่มีปัญหาอหย่าง
จ้ะ
จ้ะเพราะ
นะคะ
ค่ะ
ว่าเคยมาซื้อของแล้วก็แวะถามเลาเรื่อยอยู่ว่ารถมีปัญหาหยังบ่ให้เอาเข้าไปเช็กเด้อเลาก็บอกว่าบ่มีปัญหาอิหยัง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อไม่ปิ้งไก่นี่ไม่จากบาทแล้วเนี่ยค่ะ
ไม่ห้าสิบค่ะ
อ๋อไก่ย่างไม่ห้าสิบ
คุณนี่คุณหมูนี่หมูหนังนี่ค่ะสิบบาทค่ะ
หมูหนังสิบบาท
จ้า
ถ้า ชาวอำเภอชุมแพของเราสนใจนะคะ หรือว่าอยากโทรสั่งสามารถโทรได้ที่เบอร์
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดศูนย์แปดสี่หนึ่งเก้าค่ะ
ค่ะ
จ้า
สามารถโทรมาสั่งไว้ให้
จ้า
สั่งไว้ได้แล้วก็
อ่านมารับได้เลยค่ะบ่ต้องไปรอค่ะ
มารับเอาหรือว่าเขามีไปส่งบ่คะหรือว่าจังได
ตอนนี้ยังค่ะแต่ใกล้ก็พอพอส่งได้อยู่ค่ะแต่ใกล้ๆ
ตอนนี้ยังบ่มี อ๋อ อ๋อค่ะ ถ้าจังใดสนใจก็สามารถโทรมา
จ้า จ้า
สั่งจองก่อนได้นะคะ
อืม
อยู่ตรงข้ามกับ
อันของผมค่ะของผมเก่าค่ะ
คลองถมเก่าชุมแพนะคะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณพี่สอยมากๆค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ